สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผมฝันเป็นจริงงวดก่อนหลุดขอโทษขออภัยด้วยเด้อ ก็มาดูฝันเป็นจริงงวดที่17 มกราคม 2567นะครับผมจับคู่ให้ 95 97 72 71 81เอ๊ะ ทำไม71มีทั้งสองตัว78นะครับผม28 0 8ขอโทษนะครับว่า71มีสอง ชุดเลยจะมา71บ่ มา1771บ่ ครับผมคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนในเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ หาตัวเลขมานำเสนอนะ ช่วงนี้เลขซองยังไม่มานะ รู้สึกว่าเลขซองหลุดหลายอาจารย์นะ หลุดหลายอาจารย์หลุดหลายสำนักหลุดหลายกูรู เลยมาช้านะ ครับผมสุดท้ายทางช่องไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพร หลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนคิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม สวัสดีครับ